ภาพมา ก็มายืนอยู่ทงนา พี่น้องตอน เช้าว่าเช้าก็บ่เช้าปานใดแดด ออกแล้ว ฟ้าแจ้งจางปางมื้อนี้ มาเบิ่งทงนางัวมาปล่อยใส่ทงนาพี่น้อง สวัสดีเด้อสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงไลบ้านนาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เอางัวลงมาปล่อย อยู่ทงนา ยัง บ่ได้ไถ พุละงัวก็ได้ ดินก็แห้ง นี่ทงนี่ยังบ่ได้ไถ เอาไว้ ให้งัว พอได้กินได้เล็มก่อน แต่ว่าทางข้างๆเพิ่นไถเบิดแล้วเด้พี่น้องข้างนะเพิ่นไถเบิดละ เพิ่นไถเบิดละ ฝั่งทางนะ เหลือ อยู่ทงเดียว นี่ละ ยาวลงไป หางัวพุ่นละ ทั้งพี่เพิ่นก็ไถแล้วเรียบร้อย แต่ว่าแห้งคัก พี่น้องเอ้ยแห้งอีหลีอีหลอ ทงนาลงพุ่นละกว้างขวาง อีสานบ้านเฮา เพิ่นไถเบิดละแต่ว่ามันแล้ง พี่น้อง อันนี้ก็ถนน ว่าถนนกะแม่น คันคูนากะแม่น ลัดธง เข้าเมื่อบ้าน พุ่นละป่าอือคือพุ่นละ ลุงไล่ลัดมานี่ตลอด ยังบ่ได้ไถ พี่น้องนี่ ยังอีก ธงหนึ่งพุ่นละ ทั้งน้ำประปายังบ่ได้ไปเบิ่ง แต่ว่าบอกเขามาไถให้เรียบร้อยแต่ว่าจักไถบ่ไถ ลงมา เอางัวมาปล่อยพี่น้องเลยถือโอกาส ถ่าย บรรยากาศแบบธรรมชาติ ให้ พี่น้อง เบิ่ง นี่แหละคืออีสานบ้านเฮา ขนานแท้ ความแห้งแล้งก็สุดยอด แห้งคักแห้งแน่อีหลีมื้อนี้ก็สิแดดคือเก่า พี่น้อง นี่เพิ่นไถเบิดเลยเด้นี่ ควันกุ๊บ กัด ท้ายไปเว้าไป จะได้ย่างขึ้นเมื่อได้บ่นี่ ขึ้นเมื่อสวน อยู่หน้า อยู่หัวอยู่สวนคือเก่า ถนน หนทาง ลัดธง ขึ้นเมื่อสวน ทงหน้าเพิ่นกระปลูกป่ายางใส่พี่น้อง จากหน้าก็เป็นสวนยางพร้อม ต้นบ่ใหญ่ ปลูกอยู่ทงหน้า ปาด มื้อนี้ก็สิแดดอีกมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง โอ้ยหมู่เพิ่นไถเบิดละ เจ้าของเขายังบ่ได้ไถอยู่ คู่ครึ่งหนึ่ง คู่ครึ่งหนึ่ง เพิ่นจกสระใหญ่พี่น้อง สระใหญ่โอ้ ไป โอ้แดดส่อง ฮ้อนแต่เช้าแถวว่ามื้อนี้ ขึ้นเมื่อขึ้นเมื่อ พุละ เดือน ไปปลายพฤษภาพุ่นละ จังสิได้ไถ ให้ งัวได้กินหญ้า มันบ่มีที่สิปล่อยเพิ่นไถเบิดอ้อมข้าง เหลือนี่แหละจงไว้ก่อน เฮ็ดละล่ะเอา ปลายพฤษภาพุ่นละจังสิไถ โอ้ แดดอีกแล้วพี่น้องแดดอีกแล้วมื้อนี้ก็อีกมื้อนึง เอา บรรยากาศ ตอนเช้าๆ แต่ว่ากระแดดแต่เช้าซะละเกินมื้อนี้ เอาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งอื้อคือทั้งเทิงๆพุ่นพี่น้อง ป่ายาง เป็นป่ายางทั้งเบิด เป็นป่ายาง ลุงไล่ก็สิย่างขึ้นไปพุ่นละ ป่าอื้อคือป่ายางพุ่นละ โอ้ ฝนจังใดก็คือบ่ตกแท้ มีแต่ลมมื้อใดก็ได้ มืด มาก็มีแต่ลม ฝนก็ตกมาล็อกปอกแป๊ก เพิ่นไถแล้ว มันเป็นดินทรายพี่น้องหน้าดินทราย สายนี่ ดินทรายคักๆเลย แต่มันเป็นที่สูงแน่จักหน่อย เพิ่นไถเบิดแล้วเด้ ฟังทาง ไถเบิดแล้ว กำลัง ย่าง ขึ้นเมื่อสวนพุ่นละสวนยางพุ่นละ งัวลงมาปล่อยตอนเช้าๆ พอได้ ให้ได้กินหญ้าน้ำหมอก ปาดโต มื้อนี้ก็อีกมื้อหนึ่ง แดดแท้มื้อนี้ แดดก็แดดคักแดด จนอยู่ยากเด้อพี่น้องเอ้ยกลางเว้นมาก็โอ้ยอยู่แต่กับพัดลม บ่ใช้พัดลมบ่ได้ ร้อนหลาย ขึ้นมาโนน สะแล้ว เข้าสวนแล้วบัดนี้ ลุงไรยางมาแต่พุ่นละ กลางทง ฮอดสะแล้วพี่น้อง สะกัดจักมีป่าบ่มีป่าบ่ได้ลงเบิ่ง ฮอด สวน แล้ว เถียงนาน้อย พอได้ส้นอาศัย ยามฟ้าตกฝนลง โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนล่ะ มาหอดถนน หนทาง เป็นทางเก่าทางเดิม ถนนดินแดง ลัดธงพุนละ ขึ้น บ้านดงมีชัย ไวๆ เอ้า งัวออกมาปล่อยไว้ทงนาพี่น้อง ขึ้นมาหอดสวน เป็นที่เรียบร้อยแล้วย่างตากจากพุละกลางทงพุละ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมช่องลุงไล่บ้านนาให้กำลังใจลุงไล่บ้านนามาตลอด ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกๆท่านลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ มือหวยออก วันหวยออกบ่มื้อนี้หรือจะได้ เอ้า มื้อนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม